ท่านผู้ฟังคงจะเคยได้ยินชื่อหลวงพ่อเมียนพุทธสิริวัดโพกบเจ้าตำบลกบเจ้าอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อเมียนที่ว่า มีวิชารักษากระดูกเนี่ยโด่งดังไปทั่ว ประเทศไทยเลยล่ะนะกระดูกหักกระดูกแตกแหลกเหลวยังไงก็แล้วแต่ไปหาหลวงพ่อเมียนเถอะ ผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมถึงขั้นกระดูกหักส่วนมากมักจะเป็นนักซิ่งสิงมอเตอร์ไซค์ซึ่งขับขี่กันด้วยความประมาทคะนองนะ กว่าจะรู้สำนึกถึงผลแห่งความพยองก็ลงไปนอนดิ้นอยู่กลางถนน เวลานั้นหลวงพ่อเมียนท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดโพกบเจ้าอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะ นอกจากจะช่วยรักษากระดูกหักให้ญาติโยมแล้วท่านยังมีชื่อเสียงเรื่องไล่ผีนะ เรื่องวิญญาณพยาบาทรายนี้เริ่มขึ้นจากที่หญิงสาวชาวอยุธยาคนหนึ่งเนี่ย ไปเที่ยวสุพรรณ ไปกับเพื่อนๆในขณะที่ไปเที่ยวชมโบราณสถานแห่งหนึ่ง ผู้หญิงสาวคนนี้เกิดหายไปจากกลุ่ม เพื่อนๆก็แยกย้ายกันออกตามหาเป็นจ้าละวัน ในที่สุดไปพบนั่งซึมอยู่ตรงโคนต้นไม้ใหญ่ในป่าละเมาะหลังวัดนั่นแหละ มีกิริยาท่าทีผิดไปเป็นคนละคน เพื่อนก็เข้าไปดึงมือให้กลับออกมาด้วยกัน แต่ว่าหญิงสาวคนนั้นกลับแสดงกิริยากราดเกรี้ยว บอกว่า กูไม่กลับกูจะอยู่ที่นี่ พูดจาหยาบคายเพื่อนๆเห็นอย่างนั้นก็คิดว่าไม่ได้เรื่องแน่ เพราะว่าหญิงสาวคนนี้ ปกติมีกิริยาเรียบร้อยอ่อนโยนสุภาพอ่อนหวาน เมื่อเป็นอย่างนี้ก็คิดตรงกันว่าต้องถูกผีสิงแน่นอน บางคนที่รู้จักกับอาจารย์มีวิชาอาคมก็แยกย้ายกันไปหาอาจารย์มาช่วยขับไล่วิญญาณที่สิงร่างของผู้หญิงคนนี้ เพราะว่ามนต์คาถาบทไหนของอาจารย์ไหนก็แล้วแต่ไม่สามารถจะทำให้วิญญาณร้ายเกิดความสะดุ้งสะเทือนได้เลย กลุ่มเพื่อนของผู้หญิงคนนี้ก็จำเป็นต้องช่วยกันมัดตัว แล้วก็อุ้มขึ้นรถพากลับพระนครศรีอยุธยา พอกลับมาถึงบ้าน ของผู้หญิงที่อยุธยาพ่อแม่ญาติพี่น้องก็พากันวิตกทุกข์ร้อนเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า ผู้ที่ถูกวิญญาณเข้าสิงไม่ยอมกินข้าวปลาอาหารแม้แต่น้ำก็ไม่แตะต้อง นั่งซึมลืมตาโพลงไม่หลับไม่นอนทั้งวันทั้งคืน พ่อแม่และบรรดาญาติต่างออกไปติดต่อเสาะหาอาจารย์หมอผีหลายคน แต่ละคนเป็นผู้มีวิชากล้าแข็งเป็นที่ยอมรับนับถือให้มาขับไล่วิญญาณให้ออกไปจากร่าง แต่ว่าทุกอาจารย์ต้องยอมส่ายหน้าหมดปัญญาจะไล่ผีออกไปได้ ตราบกระทั่งมีผู้รู้คนหนึ่งแนะนำให้ไปขอความเมตตาจากหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้า ว่ามีแต่ท่านเท่านั้นแหละที่จะพอช่วยได้ เวลานั้นหญิงสาวซึ่งถูกผีเข้าเนี่ยซูบผอมอย่างรวดเร็วน่ากลัว เพียงไม่กี่วันนี่ร่างกายมีสภาพแทบจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเป็นที่น่าเวทนาเป็นอย่างยิ่ง พ่อแม่และญาติพี่น้องก็อุ้มหญิงสาววางบนแคร่แล้วก็ช่วยกันหามพามา ที่วัดโพกบเจ้าที่หลวงพ่อเมียนจำพรรษาอยู่ พอพบหลวงพ่อแล้วพ่อแม่ผู้หญิงก็นมัสการเล่าเรื่องให้ท่านรับรู้ หลวงพ่อก็พิจารณาคนป่วย เห็นหญิงสาวซึ่งถูกวิญญาณสิงนี่จ้องตาประสานกับท่านอย่างไม่เกรงกลัว ในตาคู่นั้นขุ่นขวางเหมือนเป็นในตาของคนที่กำลังตกอยู่ในอารมณ์โกรธแค้นมาก หลวงพ่อเมียนก็บอกให้ยกแคร่นำหญิงสาวเข้ามาใกล้ๆ เสร็จแล้วท่านก็พูดด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยนอธิบายให้วิญญาณซึ่งสิงอยู่ในร่างของหญิงสาวได้รู้ว่าการมาเบียดเบียนมาสิงมาทำร้ายคนอื่นอย่างนี้ไม่ผิดกับการสร้างบาปเวรให้แก่ตัวเองเพิ่มเข้าไปอีก ควรจะถอดถอนวิญญาณออกไปเสียเมื่อถึงวาระอันควรจะได้ไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดี ไม่อย่างนั้น ก็จะตกนรกหมกไหม้ได้รับความทุกข์ทรมานไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อหลวงพ่อเมียนถามต่อไปว่าเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงได้มีเจตนามาเข้าสิงผู้หญิงสาวคนนี้ วิญญาณก็เล่าผ่านร่างที่สิงอยู่ให้หลวงพ่อฟัง ด้วยน้ำเสียงเครียดแค้น บอกว่าตัวเองมีชีวิตอยู่ในสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เวลานั้นพระองค์ท่านยังไม่ได้เลิกทาส ตัวเขาเนี่ยเป็นทาสของเจ้านายองค์หนึ่งที่สุพรรณบุรี วันหนึ่งเครื่องประดับทองคำของเจ้านายองค์นี้เกิดหายไป แล้วก็กล่าวหาว่าเขาเป็นผู้ลักขโมยไปทั้งๆที่เขาไม่รู้เรื่องเป็นผู้บริสุทธิ์ แม้จะยืนกรานว่าตัวไม่ได้ทำผิดเจ้านายก็ไม่ฟัง ก็สั่งให้หัวหน้าทาสนำตัวไปทรมานเพื่อให้รับสารภาพ หัวหน้าทาสก็ได้ทำการทารุณสารพัด แต่ว่าตัวเองก็ยืนยันว่าตัวเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างเดียว แล้วก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาคืนให้เขาจนกระทั่งทนต่อความเจ็บปวดไม่ไหวก็ขาดใจตาย ก่อนตายได้กล่าวเป็นสัจจะสาบานเอาไว้ว่า จะขออาฆาตพยาบาทจองเวรกับหัวหน้าทาสตลอดทุกชาติ แล้วยังตามล้างแค้นไม่ได้นี่จะไม่ขอไปผุดไปเกิด จะตามฆ่าไปจนถึงที่สุด หลวงพ่อเมียนท่านก็ถามว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคู่แค้น กับเจ้าหรือเปล่า เขาก็บอกว่าใช่แล้วข้ารอคอยมันมานานจนกระทั่งมันไปสุพรรณ ไปที่ป่า ตรงนั้นแหละเป็นที่ฝังศพข้าเป็นโอกาสที่ข้าจะได้ล้างแค้นมัน เขาคงไม่มีเจตนาจะทำร้ายเองหรอก เขาเพียงแต่ทำตามหน้าที่แล้วก็ไม่มีเรื่องโกรธแค้นกันมาก่อนไม่ใช่เหรอ ก็ข้าบอกแล้วไงข้าไม่ได้ลักทองไปมันควรจะฟังคำข้าบังมันไม่ฟัง มันไม่มีเมตตาปราณีข้าเลย มันทำร้ายข้าจนตายคามือ คราวนี้ถึงทีข้ามั่งนะข้าจะให้มันอดข้าวอดน้ำทรมานมันจนกว่ามันจะตายเหมือนข้าใครอย่ามาห้ามเสียยาก หลวงพ่อเมียนรับฟังวิญญาณธาตุที่อาฆาตพยาบาท ข้ามภพข้ามชาติอย่างรุนแรง ถึงกับรอคอยจนกระทั่งหัวหน้าทาสนั้นมาเกิดใหม่แล้วมาเป็นผู้หญิงคนนี้ ท่านเล็งเห็นว่าถึงจะใช้เวทมนต์คาถาขับไล่วิญญาณที่สิงออกไปได้ก็จริง แต่ว่าวิญญาณดวงนี้มีความอาฆาตพยาบาทรุนแรงนักคงจะไม่ยอมเลิกราง่ายๆอาจจะออกไปแต่ว่าได้โอกาสก็จะเข้าสิงอีก และหากเป็นเช่นนั้นถ้าแก้ไขไม่ทันท่วงทีคราวนี้ผู้หญิงคนนี้ตายแน่ หลวงพ่อเมียนถึงได้ใช้วิธีนุ่มนวลชี้ให้วิญญาณอาฆาตได้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ ว่าเวรควรจะระงับเสียด้วยการไม่จองเวรจะได้ไม่ต้องมีกรรมผูกพันต่อกันอีก หากทำให้คู่แค้นตายไป ตัวก็ไม่ใช่ว่าจะได้ไปผุดไปเกิดทันทีซ้ำยังจะต้องได้รับโทษทันทุกข์ทรมานสืบต่อไปอีก เพราะฉะนั้นก็ควรจะอโหสิกรรมต่อกันเสีย หญิงสาวซึ่งเป็นคู่แค้นในอดีตชาติคนนี้จะได้มีโอกาสทำความดีผ่อนคลายความผิดของตัวในอดีตได้ โดยการทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ วิญญาณก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีต่อไป วิญญาณอาฆาตรับฟังอย่างสงบแล้วก็มีท่าทีอ่อนลง แต่บางครั้งก็เกิดฮึดฮัดขึ้นมาอีก หลวงพ่อเมียนท่านก็ไม่ยอมละความเพียรพยายามกล่อมเกลาโน้มน้าวให้วิญญาณอาฆาตเกิดสำนึกในทางที่ถูกที่ควร เจ้าลองคิดดูสิว่าตลอดระยะเวลาเป็นร้อยปี ที่เอ็งอยู่ในป่าเมืองสุพรรณเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานขนาดไหนต้องอยู่อย่างอดอดอยากอยากหิวโหยตากแดดตากฝนทนหนาวทนร้อนตลอดมา ก็เพราะไอ้โทสะพยาบาทเนี่ย หากเจ้าอโหสิกรรมต่อคู่แค้นของเจ้าวันนี้เขาก็จะทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าทุกวันอาตมาเองก็จะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เองไปสู่สุคติภพอีกคนหนึ่ง หลังจากวิญญาณธาตุรับฟังหลวงพ่อชี้แจงแสดงให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษนานพอสมควร ก็ยอมตกลงจะออกจากร่าง แต่ว่าก่อนจะออกได้ไปขอกินเลือดคู่แค้นหยดหนึ่งอ่า เพราะว่าได้สาบานไว้แล้ว โดยให้นำหญิงสาวเนี่ยไปที่จังหวัดสุพรรณ แล้วกรีดนิ้วหยดเลือดลงบนใบไม้ให้กินจากนั้นต้องสัญญาว่าจะทำบุญตักบาตรให้ทุกวัน เมื่อได้รับส่วนกุศลแล้วก็จะยอมอโหสิกรรมให้ หลวงพ่อก็ถามพ่อแม่ของหญิงสาวว่าจะให้สัญญาตามที่เขาขอหรือเปล่าก็ให้สัญญา หลวงพ่อเมียนก็ให้หญิงสาวไปสุพรรณและกรีดเลือดให้วิญญาณอาฆาตกินตามที่ขอหลังจากที่ทำทุกอย่างแล้วหญิงสาวก็มีสติรู้สึกตัวเป็นปกติเหมือนเดิมแสดงว่าวิญญาณอาฆาตได้รักษาสัจจะวาจาของตัวเช่นเดียวกัน ครับหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้า เป็นผู้ที่มีกฤติยาคมสูงมากชื่อเสียงของท่านโด่งดัง ที่หมู่บ้านที่เจ้าเล็กอยู่เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆด้วยอ่ะอ่า ตอนนั้นมีผู้ชายหนุ่มคนหนึ่งเกิดเป็นอะไรไม่มีใครรู้อ่ะ ชาวบ้านก็เห็นมันตาขวางพูดจาไม่รู้เรื่อง จำคนที่เคยรู้จักไม่ได้แม้แต่กับแม่กับพี่สาวก็ตัวเองก็จำไม่ได้ข้าวปลาก็ไม่กิน แม่ก็ถามว่า แล้วเอ็งไม่กินข้าวแล้วเอ็งจะกินอะไรแล้ว แม่มันถาม มันก็บอกว่า อยากจะกินแกอะไรยายแก แม่ถึงกับกระถดถอยหลังเลยเพราะตามันน่ากลัวเออแล้วก็แยกเขี้ยวเหมือนไม่ใช่คน เหมือนกับกลายเป็นสัตว์กินเนื้อไปแล้วอ่า ทีนี้แม่ก็ ตะโกนบอกเฮ้ยช่วยทีไอ้ไฝมันจะกินกูยายยายยายเตียงร้องลั่นเนี่ยอ่า พี่สาวนายไฝก็วิ่งมาดูว่าแม่เป็นยังไง เห็นน้องชายกำลังแยกเขี้ยวทำท่าจะกระโจนใส่แม่ไอ้ไฝนะมึงเป็นบ้าไปหรือไงนั่นแม่มึงนะพี่สาวตวาดไปอย่างนั้น นายไฝก็จ้องมองพี่สาวก็คำรามเดี๋ยวกูจะกินมึงด้วยกูจะกินมึงด้วย แล้วกระโจนใส่พี่สาวทั้งสองแม่ลูก ยายเตียงกับพี่สาวในไฝจะโดดบ้านลงมาดีค่ะ ขาแข้งไม่หักวิ่งกันไม่เหลียวหลังเนี่ย นายไฝไม่ได้โดดอ่ะยืนหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าอยู่หน้าบันได เสร็จแล้วยายเตียงก็มาหา มาหาปู่ของเจ้าเล็กเนี่ยปู่เจ้าเล็กเป็นหมอผี แกก็มาหารือว่าจะทำยังไงดี ปู่ก็แนะนำให้เอาน้ำมนต์ไปให้กิน นะถ้าผีเข้าผีมันก็จะออกไป หรือไม่งั้นก็คงจะได้สติขึ้นมาบ้าง ยายเตียงก็เอาน้ำมนต์ที่ปู่ทำใส่ขวดไปบ้าน พักเดียววิ่งหน้าตื่นกลับมาเนื้อตัวเปียกน้ำระล่ำระลักมาบอกปู่มันไม่กินมันปัดน้ำมนต์ที่ใส่ขันหกหมดเลยยังเปียกอยู่เนี่ย เออไม่เป็นไรแต่อย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะไปดูมันเองปู่ก็ใส่เสื้อสะพายย่ามอ่า เจ้าเล็กก็ตามไปด้วยทีแรกปู่จะไม่ให้ไป เสร็จแล้วก็พยักหน้าแกบอกไปได้แต่ห้ามขึ้นไปบนบ้านนะยังไม่รู้ว่าไอ้ไฝมันเป็นอะไรเดี๋ยวมันเกิดบ้าระห่ำกินเด็กขึ้นมาเออปู่ช่วยไม่ทันเองรออยู่หน้าบ้านแล้วกันว่างั้น บ้านหลังย่อมย่อมหลังคามุงจากเก่าๆเสาก็โยไปเยมาอ่าเจ้าเล็กก็อยู่หน้าบ้านมีเด็กๆแถวนั้นสองสามคนเล่นกันอยู่ก็เลยไปเล่นกับเขา พักเดียวเท่านั้นหลังจากที่ปู่เข้าไปก็ได้ยินในไฝร้องโวยโวยโวยเจ็บโวยเจ็บโวยพอแล้ว มันเป็นตอนเย็นนะแสงแดดกำลังจะหมด เด็กๆที่เล่นกันอยู่ก็มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักนะเจ้าเล็กก็เลยชวนว่าเดี๋ยวเข้าไปดูกันไหม แทนที่เด็กพวกนั้นจะพยักหน้ามันพากันวิ่งหนีเข้าบ้านไปเลยอ่าบ้านใครบ้านมัน ทีนี้ก็เหลือเจ้าเล็กคนเดียวยืนเคว้งคว้างอยู่ตรงนั้น โชคดีที่ว่าตอนนั้นตอนที่กำลังกลัวอยู่นะปู่ออกมาจากบ้านยายเตียง บ่นเบาๆไม่รู้ไอ้ไฝเป็นอะไรอ่าไล่ผีก็แล้วไม่มีอะไร ปู่แกไม่รับรักษา แกบอกให้พาไปหาหมอพระที่วัดใกล้ๆบ้านยายเตียงก็พาลูกชายไปเย็นนั่นน่ะ ไอ้เจ้าไฝคลุ้มคลั่งส่งเสียงอาละวาดลั่นถนนไปหมด ยายเตียงก็เชือกผูกแขนลูกชายไว้สองคนกับลูกสาวช่วยกันพาตัวไปจนถึงวัด เช้าวันต่อมาถึงมีคนมาเล่าให้ปู่ฟังว่าพระรดน้ำมนต์ให้เจ้าไฝดิ้นใหญ่ร้องว่าร้อนร้อน แปลกมากน้ำมนต์เย็นๆรดลงไปแต่ในไฝกลับร้องว่าเป็นน้ำร้อน หมอพระก็รู้ทันทีผีเข้าก็เลยรดน้ำมนต์ต่อจนกระทั่งในไฝร้องทนไม่ไหวแล้วพอร้องมาอย่างนั้นแล้วในไฝก็ดิ้นสุดแรงเกิดแต่ก็ไปไหนไม่ได้เพราะพระท่านใช้ขันบาตรที่ทำน้ำมนต์นี่กดหัวในไฝเอาไว้ ในไฝดิ้นแล้วก็สงบไปพักฟื้นขึ้นมาอีกที คราวนี้รู้ตัวเป็นใครอ่า จำแม่จำพี่สาวได้สงสัยทำไมตัวเองมาอยู่ที่วัดเนื้อตัวเปียกปอน ยายเตียงก็เล่าให้ฟัง ผีออกไปแล้วในไฝจำอะไรไม่ได้ว่าช่วงผีเข้าเนี่ยทำอะไรลงไปบ้าง จำได้แต่เพียงว่าเหมือนกับฝันไปชั่วขณะหนึ่งได้เห็นคนหน้าตาหนวดเครารุงรังมากดคอให้นอนแล้วก็ไม่รู้อะไรอีก พระท่านว่าก็คงจะเป็นเพราะผีตัวนี้แหละที่เข้าสิง ท่านก็นั่งทางในดูจนรู้ว่าผีที่เข้าสิงก็เป็นผีคนบ้าที่ตายหลังหมู่บ้านเมื่อสิบปีก่อนเขาเรียกไอ้หนวดบ้าเพราะหน้าตามันมีหนวดมีเคราเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ชอบมานอนที่ศาลา มานอนที่นั่นจนคืนนึงก็คลั่งไล่กัดชาวบ้านเลยโดนชาวบ้านเอามีดฟันจนตายที่หลังหมู่บ้านน่ะศพฝังอยู่ในป่าช้าหลังวัด วันที่ผีจะเข้าเนี่ยในไฝก็ไปยิงนกแถวป่าช้าข้างวัดนั่นแหละคงจะไปเหยียบหลุมศพมันเข้าก็เลยเข้าสิง ตอนที่ปู่ไล่นะมันไม่ยอมออก แต่พอโดนน้ำมนต์ของหมอพระเข้าไปมันก็ทนไม่ไหวก็เผ่นออกไปทันทีอ่า ดูมันจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อแต่ถ้าใครเจอจริงๆก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องโกหกหรอกครับผีมีจริงๆ